มงคลสูตร องค์พระอานนท์ท่านเล่า ว่าข้าพเจ้า ได้ฟังมาแล้วดังนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มี พระภาคชินสิงห์ ผู้โลกนาถจอมทัน ประทับณเชตวัน วิหารอัน อนาถบิณฑิกไสย จัดสร้างอย่างดีที่ใน สาวัตถีให้ เป็นที่สถิตสุขขัง ครั้งนั้นแลเทวตา องค์หนึ่งมหังนุภาพมหิตฤทธี ล่วงประถมยามราตรี เธอเปล่งรัศมี อันเรืองระยับจับเนตร แสงกายเธอปลั่งยังเขต สวนแห่งเจ้าเชต สว่างกระจ่างทั่วไป องค์พระภควันนั้นไซ ประทับแห่งใด ก็เข้าไปถึงที่นั้น ครั้นเข้าใกล้แล้วจึงพลัน ถวายอภิวัน แด่องค์สมเด็จทศพล แล้วยืนที่ควรดำกล เสงี่ยมเจียมตน แสดงเคารพนบเสียง เมื่อเทวดายินดี สมควรณที่ ข้างหนึ่งดังกล่าวแล้วนั้น จึงได้ทูลถามภควัน ด้วยถ้อยประพันธ์ เป็นพระคาถาบรรจง เทพอีก มนุษย์วัง คติโสต ที่จำนง โปรดเทศนามงคละเอก อุดมดี ฝ่ายองค์สมเด็จชินสิงห์ ตรัสตอบวาที ด้วยพระคาถา ไพจิตร มังคละสุตตคาถา ทำนองสรภัญญะ พหูเทวา มนุษย์สังจัก มังคลานิอจินตยัง อากังคมานาโสธานัง พรุหิมังคลมุตตมัง หมู่เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ผู้หวังความสวัสดี ได้คิดหามงคลทั้งหลาย ขอพระองค์จงทรงแสดงมงคลอันสูงสุด พระผู้มีพระภาคจึงตรัสพระคาถานี้ว่า เทพอีก มนุษย์วัง คติโสตที่จำนง โปรดเทศนามง คาละเอกอุดมดี ฝ่ายองค์สมเด็จพระชินสี ตรัสตอบวาที ด้วยพระคาถาไพจิตร 1. อาเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การไม่คบพาล 1. การคบบัณฑิต 1. การบูชาคนที่เราควรบูชา 1. สามอย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด หนึ่งคือบ่คบพาล เพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบ กับบัณฑิต เพราะจะพาประสบผล หนึ่งกราบ และบูชา อภิปูชนี ชน ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 2. ปฏิรูปเทสวาโสจัง ปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจัง เอตัมมังคลมุตตมัง การอยู่ในถิ่นที่สมควร 1. การที่ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน 1. การตั้งตนไว้ชอบ 1. สามอย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด ความอยู่ประเทศซึ่ง เหมาะและควรจะสุขี อีกบุญญาการที่ ณอดีตมา ดล อีกมัน ประพฤติควรณสภาวะแห่งตน ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 3. พาหุสัจจยัญจะสิปัญจัง วินโยจะสุสิก ขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง ความเป็นผู้คงแก่เรียน 1. ศิลปะ 1. วินัยที่ศึกษาดีแล้ว 1. วาจาที่เป็นสุภาษิต 1. สี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ความได้สดับมาก และกำหนด สุวางที อีกศิลปศาสตร์มี จะประกอบมนุน การ อีกหนึ่ง วินัยอัน นรเรียนและเชี่ยว ชาญ อีกคำพระบัญสาร ระดีแห่งประชา ชน ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนุน พล ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 4. มาตาปิตุอุปตถานัง ปุตตการสสังฆโหง อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง การบำรุงมารดาและบิดา 1. การสงเคราะห์บุตร 1. การสงเคราะห์ภรรยา 1. การงานไม่อากูล 1. สี่อย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด บำรุง บิดามา ตุระด้วยหทัย ปรี หากลูกและเมียมี ก็ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มียุ่ง และสับสน ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 5. ทานันจะธรรมจริยาจัง ยาตกานัน จะสังคโต อนวัจจานิกัมมา นิ เอตัมมังคลมุตตมัง ให้ทานหนึ่ง ประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่ง ทำการงานที่ปราศจากโทษหนึ่ง สี่อย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด ให้ทานณการควร และประพฤติ สุธรรมสิ่ง อีกสงเคราะห์ญาติทิ้ง ปฏิบัติบำเรอ ตน กอบกรรม อันไร ทุสกลวง และม่วงมน ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 6. อารติวิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมสุง เอตัมมังคลมุตตมัง การงดเว้นจากความชั่วหนึ่ง การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง สามอย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด ความงด ประพฤติบาป อกุศล บ่ให้ มี สำรวมวรินทรีย์ และสุราปะเมา มน ความไม่ ประมาทใน พหุธรรมโก ศล ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดมดี 7 คารโวจะนิวาโตจัง สันตุตทิงจะกตัญญูตา กาเลนะธัมมโสนัง เอตมังคลมุตตมัง ความเคารพหนึ่ง ความถ่อมตนหนึ่ง ความสันโดษหนึ่ง ความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมในโอกาสที่สมควรหนึ่ง ห้าอย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด เคารพณผู้ควร จะประนต และนอบสิ่ง อีกหนึ่งมิได้มี จะกระด้าง และจงหง ยินดีณของตน บ่มีโลภทะยานปอง อีกรู้คุณาของ นรภูงประคอง ตน ฟังธรรมโดยกาลเจริญคุณังนน ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดมดี 8 ขันติจะโสวจสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ความอดทนหนึ่ง ความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่ง การได้เห็นสมณะหนึ่ง การสนทนาธรรมในโอกาสที่สมควรหนึ่ง สี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มีจิตตาอดทน และสถิตณขันติ อีกหนึ่ง บ่พึงมี ระดีดึงทนงหาน หนึ่งเห็นคณาเลิศ สมนาวรังจาร กล่าวธรรม มาโดยการ วารกิจ จะโกงสน ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์ มนุนพล ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 9 ตโปจะพรหมจริยัญจัง อริยสัจจานาทัสสนัง นิพพานสัจจิกิริยาจัง เอตมังคลมุตตมัง ความเพียรละความชั่ว 1 ความประพฤติประเสริฐ 1 การได้เห็นอริยสัจ 1 การกระทำพระนิพพานให้แจ้ง 1 สี่อย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด เพียรเผา กิเลสล้าง มลโทสะยังยี อีกหนึ่งประพฤติดี ดุจพรหมพิสุทธิ์สัน เห็นแจ้งณสี่องค์ พระอริยสัจ อัน อาจนำ มนุษย์พัน ติรคามทะเลงวน อีกธรรม พระนิพพานประจักษ์สแกง ชน ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดม ดี 10 พุทธสาโลกธรรมเมหิง จิตตังยสังนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง ผู้ที่โลกธรรมถูกต้อง มีจิตไม่หวั่นไหว หนึ่ง ไม่เศร้าโศกหนึ่ง ผ่องใสหนึ่ง เกษมหนึ่ง สี่อย่างนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด จิตใคร พี่ได้ต้องวรโลกธรรมสิ่ง แล้วยอม บ่พึงมี เจอประวัน หรือกังวล ไรโศก ทุลีสูญ และสบายบ่ม่วง มน ข้อนี้ และมงคล อดิเรก อุดม ดี เอตาทิสานิกตวานัง สัพพธมปราชิตา สัพพทโสทิง คัจฉันติง ตันเตสังมังคลมุตตมัง ผู้ที่ประพฤติตามที่กล่าวมานี้ เป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง ย่อมถึงความสวัสดี ในที่ทั้งปวง ข้อนั้นแหละ เป็นมงคลอันสูงสุด ของชนเหล่านั้น เทวา มนุษย์ธรรมวรมงคลังนี้ เป็นผู้ประเสริฐที่ บ่มีแพ้ณแห่งหน ย่อมถึงสวัสดี สิริทุกประเทศดล ข้อนี้และมงคล อดิเรก อุดมดี